วันนี้ก็อยู่ใน Roblox นะครับ map ที่จะเป็นการจำลองการเอาตัวรอดบนเรือไททานิกที่กำลังจะล่มนะครับนะ ตอนนี้คือเรือยังไม่ล่มนะครับ คือผมอยู่ เหมือนจะเป็นดาดฟ้าเรือนะครับนะ ลองเดินสำรวจดูในเรือก่อนละกันนะครับ โอ้ เรือค่อนข้างดูหรูหราหมาเห่าอยู่นะครับ เหมือนในหนังเลยนะครับนะ มีเรือชูชีพด้วยว่ะคุณผู้ชม เอ๊ะเอาลงได้ไหมเนี่ย ลงไม่ได้นะครับนะ ผมขึ้นบนนี้ได้บ่เนี่ยเฮ้ยมีบันไดว่ะ เฮ้ย เชี่ยผมขึ้นไปบนนี้ได้ว่ะ โอเค ซูมออกมาครับผม เชี่ย โอ้ ยังไงภูเขาน้ำแข็งคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราอยู่บนนี้เราจะรอดปะวะคุณผู้ชม ไม่รอดหรอกนะครับ รอดก็แย่แล้วนะ เราลงเรือลงดีกว่า อยู่บนนั้นมันดูแบบ adventure เกินไปหน่อยนะครับนะ คือ เราต้องเอาตัวรอดแบบชีวิตจริงดิ มีคนกำลังเตรียมพร้อมที่ขึ้นไปบนเรือนะครับนะ ดูดิ เอ๊ะเรือมันยังไม่ล่มเลยอ่ะทำไมพวกมึงขึ้นไปนั่งบนเรือวะ ไม่รู้นะครับ พวกนี้ดูเหมือนกระต่ายตื่นตัวมากกว่านะผมว่านะ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่คืออะไรวะเนี่ย ทุกคนดูเหมือนว่าจะเอาเรือเนี่ย ลงไปหมดแล้วนะครับ ดูดิ เอาเรือเตรียมพร้อมเหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีภาวะฉุกเฉินที่เราต้องลงเรือเลยวะ อุ้ยเรารู้ดูดิ เชี่ยนี่มันคือเหมือนในหนังเลยนี่ว่าตรงเนี้ยใช่ไหมเนี่ย ที่แบบว่า คนเยอะๆนะครับนะ เรือมันจะล่มตอนไหนวะเนี่ย นี่กูเดินวนรอบเรือแล้ว เรือมันยังไม่ล่มเลยนะครับ หรือว่ามันยังไม่ได้ชนวะ หรือว่ามันไม่มีคนขับเรือไปชนหินวะเรือมันยังไม่ล่มนะครับนะ อ้าวเชี่ยเสียเวลาวะเราลองไปอยู่หน้าเรือดิเหมือนแจ็คกับโรสอะที่เป็นเรือรับลมอยู่หน้าเรือนะครับนะ ไป เผื่อว่าเราจะรอดนะครับ อยู่หน้าเรือเนี่ย จริงๆไม่รอดหรอกนะครับ การรอดคือเราต้องออกจากเรือนะ เนี่ย ด้านหน้ามันคือภูเขาน้ำแข็งที่มันจะต้องชนอ่ะตือดือดือ ตือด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 ือ ดือดือดือ เฮ้ย เชี่ย เรือมันกำลังล่มมั้วะน่ะทำไมข้างหลังมันดูแบบจมๆวะ ดูเหมือนว่าเรือมันกำลังจะจมว่ะ เอ๊ะ ข้างหลังเรือมันจมไปแล้วว่ะอ้าวชิบหายแล้วเออมีคนลงไปแล้ว มีคนลงไปในน้ำแล้วอ้าวเชี่ยแล้วไง ยังมีคนอยู่บนเรือไหมเนี่ย รอกูด้วย โอ้นี่ไงเรือมันจมด้านหลังไปแล้ว เรือมันจมด้านหลังไปแล้วครับ เฮ้ย เอากูไปด้วยเพื่อน อ๊ะ โอเคอ๋อ เกิดอะไรขึ้นเอากูลงมาถูกไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมมันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยวะน่ะ เอาเป็นไรอะเรือ เอาใจเย็นเรือ โอ้กูจะตายไหมเนี่ยเอ้ยกูลงมาเอ้ยแล้วมันสั่นอ๋อ กูทำอะไรผิดเรือยังมันสั่นอยู่ว่ายน้ำได้ไหมว่ายน้ำได้ไหมลงว่ายน้ำได้ไหมเฮ้ยกูตายกูตายกูเป็นอะไรเฮียอยู่บนเรือมันไม่นิ่งเลย การตัดสินใจที่กระโดดลงมาบนเรือนั้นดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดนะครับนะ เฮ้ยตอนนี้เรือเหมือนเรือเราจะลงมาในน้ำแล้วว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยแล้วใครพายอ่ะหนุ่ม เรือกำลังจะจมแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ข้างเรือเลย คือเรือกำลังจะจมแล้วเราอยู่ข้างเรือเลยอารมณ์แบบ ถ้าน้ำมันดูดลงไปเราก็พร้อมที่จะตายเฮ้ยนี่ไง มีคนมีที่พายแล้วโอเค เอามึงเอาอย่างไหนวะน่ะ เฮ้ดูเหมือนว่า แล้วมึงขี่เข้าไปทำไมอ่ะทำไมมันถึงขี่เข้ามาตรงนี้อ่ะแต่ก็ตายห่าหรอก โอ้ไททานิคกำลังจะจมแล้วครับผม ตือดือดือ ตือดือดือดือ ดือดือ นี่มันคือโศกนาฏกรรมที่โลกไม่ลืมครับเฮ้ยชนทำไมอ่ะเฮ้ยจะเอาเหรอ ไม่เห็นเหรอว่าเราก็รอดชีวิตอะไอ้สัตว์บนเรือกูมีอยู่4 คนนะไอ้สัตว์ กลับขึ้นบนเรือได้ไหม ขอบคุณที่มาส่งเพื่อนขอบคุณที่มาส่งโอเค ขึ้นเรือไปแล้วนะครับนะ ไป โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กลับขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะคืออยู่ข้างล่างมันดูไม่สนุกอ่ะ เออ what the fuck ทำไมดนตรีมันถึงเปลี่ยน sound วะ sound ดนตรีมันเหมือนกำลังจะบอกว่า ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสินะครับนะ โอ้คนนึง โอ้ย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 โอ้ เชี่ยโอ้ยยืนไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเรือเหมือนเรือมันกำลังจะหักครับ เรียบร้อย กะว่าจะมาขึ้นมาดูวิวของเรือจมแล้วหน่อยนะครับ กูมันล้มตรงนี้ชิบหายแล้วเฮ้ยมันลุกไม่ได้จริงๆว่ะคุณผู้ชมเอาแล้วทำไงดีเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอะไรดิไอ้นม จอดี้ลุกดิเนี่ยทำไมคนอื่นมันไม่เป็นไรเลยดูดิ ดูคนอื่นดิยังวิ่งขนาดตาเช่แล้วดูกูดิมันกูนอนอยู่นี้ได้ไงเนี่ยเอาเฮ้ย นี่กูจะตายแล้วนะครับนะ เรามานั่งคือมันนอนเหมือนนอนรอความตายอ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ดูดิอ่อนแอเกินไปหรือเปล่าเรือจมแล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอเค แม่งเพิ่งจะไอ้นี่นะครับดูดิ โอ้โห มึงต้องรอให้น้ำมันท่วมก่อนใช่ไหมมึงถึงจะขยับได้เนี่ย เกินไปเอ้าน้อง โอ้ยทำไมเราเป็นอย่างเงี้ยอย่าบอกว่าเรากระดูกหักเหรอ เรากำลังพยายามเอาตัวรอดด้วยการเดินไม่ได้ของเราครับผม มันเหมือนเรากระดูกหักไปแล้วเลยคุณผู้ชมดิ แล้วเรากำลังดิ้นรนครับ กระเสือกกระสนเพื่อจะเอาตัวรอดจากการที่เราจะต้องตายนะครับผม เชี่ยมันเกินไปแล้วบอกว่าวะ เฮ้ยเรือมันตั้งฉากแล้ว ไม่รอดแล้วคุณผู้ชม เราไม่สามารถฝืนแรงฟิสิกส์ได้อีกต่อไปแล้วครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับตอนนี้ เรือมันตั้งฉากแล้วป่ะ เฮ้ย เราโดนไอ้น้ำพัดครับบุ้ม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 ขึ้นเรือด้วยเพื่อน ขอขึ้นเรือด้วยหนุ่ม ขึ้นเรือด้วย ขึ้นเรือด้วยหนุ่ม หนุ่ม ขึ้นเรือด้วย บุ้มบุ้มบุ้ม โอเคกูรอดนะครับนะเชียร์เราได้ออกข่าวด้วยครับผม คุณคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะครับนะอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งแล้วกันอ่านไม่ออกครับโอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับนะแม่งก็มีแค่นี้เนี่ยคือ เอาตัวรอดจากโศกนาฏกรรมไททานิกนะครับนะก็เป็นการจำลองที่ ใครอยากลองก็มาลองได้นะครับก็พอแค่นี้แล้วกันถ้าชอบเรียนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดีจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ